คุณผู้ชมคะหลังจากที่ตลาดเล็กรัชดานะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คาฟูลาดพร้าวแล้วค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะทางบิ๊กซีเทคโอเวอร์คาฟูไปก็กลายเป็นบิ๊กซีลาดพร้าวค่ะ ที่นี่ก็ยังมีสาขาของฮัดช่าชาชักนะคะ อยู่ที่ชั้น 2 ของบริเวณฟาสต์ฟู้ดแห่งนี้ค่ะ เรามาคุยกันต่อคุณณัฐพงศ์นะคะ ถึงจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจฮัดช่าชาชัก
ครับ
นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำธุรกิจอยู่หลายธุรกิจเหมือนกัน
ใช่
แต่ในช่วงนี้จะมาเจาะในส่วนของธุรกิจฮัดช่าชาชักเพื่อให้คุณผู้ชมที่มีทุนไม่มากนักเนี่ยสามารถประกอบธุรกิจเองได้
อืม จ้ะ
ขอเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นในการมีแนวคิดว่าเราควรจะทำธุรกิจเกี่ยวกับชาชักก่อนเลยค่ะ
อ๋อคืออันดับแรกเนี่ยเราสังเกตอยู่ว่า กำลังมองหาธุรกิจอะไรที่เป็นธุรกิจเงินสด รับเงินสดทุกวัน
อืม
แล้วก็ทำไม่ยาก
ค่ะ
คู่แข่งน้อยแล้วก็ตามกระแส
อะฮะ
เกาะกระแสไปกระแสชาชักกำลังมาก็เกาะกระแสไปเราอาจจะไม่ใช่
อะฮะ
original ของชาชักแต่เพียงแต่ว่าถ้ากระแสมาเราเกาะทันเราก็ขึ้นได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
อา
ก็คือวางธีมในใจว่าจะเอาประมาณนี้แหละแล้วชาชักก็คือตอบโจทย์ทุกข้อของเราได้
ใช่ ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับที่มาของชาชักกันสักนิดดีกว่าครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่คงรู้จักชาชักกันบ้างแล้วแต่อาจยังไม่รู้ถึงที่มาเรามารู้จักสนิทสนมกับเจ้าชาชักนี้กันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับคนไทยทางใต้นั้นได้รับอิทธิพลการชงชานี้จากประเทศมาเลเซียมาหลายปีแล้วล่ะครับและก็แพร่หลายกันอย่างมากในภาคใต้แต่ก่อนที่จะมีชาชักในมาเลเซียนั้นชาชักถูกนำเข้ามาเผยแพร่โดยพ่อค้าชาวอินเดียที่เป็นมุสลิมซึ่งได้เข้ามาค้าขายในประเทศมาเลเซียเมื่อ100 กว่าปีก่อนโน้น จากนั้นชาชักกลายเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วมาเลเซียและส่งอิทธิพลมาถึงเมืองไทยทางภาคใต้จนนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆที่ได้ไปริมรสจนติดใจในรสชาตินำขึ้นมาขายกันที่กรุงเทพและจังหวัดต่างๆของประเทศไทย ด้วยความที่เข้มข้นหอมอร่อยบวกกับฟองนุ่มละมุนลิ้นและคุณผู้ชมครับปัจจุบันความนิยมนี้ทำให้ชาชักไม่ใช่แค่เครื่องดื่มริมถนนอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่ายังได้รับการยอมรับให้เข้าไปถึงบริการในโรงแรม 5 ดาวในการประชุมนานาชาติรวมทั้งถูกนำไปเสิร์ฟบนเครื่องบินประจำชาติของประเทศอีกด้วยนะครับ
แต่จากตอนแรกเราไม่มีความรู้เรื่องของชาชักมาก่อนแล้วเราไปศึกษาหาความรู้ยังไงคะ
ก็ครูพักลักจำ
อือฮึ
แล้วก็อาศัยลองชิมทุกหลาย ๆ เจ้า แล้วก็ว่าหาจุดว่าตรงไหนคืออร่อย
อะฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บก็มาทดลองหาสูตรในการทำ
ค่ะ
โชคอาจจะเข้าข้างเผอิญไปเจอชาชักที่เขาใจดีสอนให้เราในเบื้องต้น แล้วเราก็มา
อะฮะ
apply ใช้ใหม่ ครับผม
อะฮะก็คือตอนนั้นก็เหมือนกับว่าไปตระเวนแล้วกันตระเวนหาชาชักที่อร่อยสำหรับตัวเองก่อน
ตะเวน ครับ ใช่
แล้วก็ไปคุยกับเขาจนเขาเรียกว่าต้องบอกว่าคุณณัฐพงษ์เนี่ยเป็นคนที่มีฝีปากเลิศอะคือมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะเข้าถึงเราเข้าถึงคนง่ายใช่ไหมคะก็มีการบอกสูตรกันมาตอนนั้นก็คือเริ่มกำเนิดชาชักในใจแล้วแล้วก็มีสูตรของตัวเองแล้วด้วย
ใจอ่อน <chuckles> อ่า เข้าถึงคนง่าย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เอามาปรับใช้กับให้เข้ากับตัวของเราเอง
เอามาปรับเป็นของตัวเอง ความแตกต่างล่ะคะชาชักของoriginal กับแบบเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอเค ชาชักที่เป็น original ส่วนใหญ่จะเป็นชาชักมาทางมาเล
อือฮึ
นะฮะมาจากทางใต้สตูล
ค่ะ
ทีนี้เราก็ถ้าเราไปเอาสูตรตามนั้นเนี่ยก็จะเหมือนเขาอีก
ค่ะ
เราก็เลยพัฒนาเอาชาของทางใต้ มาพัฒนาโดยการ ดึงความเด่นของชาหลาย ๆ ที่เช่นปากีสถานอินเดียหรือชาไทยก็ตามเอามาลองดูซิว่าจุดเหมาะสมคือตรงไหน
อือฮึ อือฮึ อะฮะ
ทำอย่างไรที่จะสร้างเอกลักษณ์ของเราได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทดลองทำพอทดลองทำเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันขายดี
อือฮึ อะฮะ
ขายดีขายงานแรกก็คืองานของเส้นทางเศรษฐี
ค่ะ
ของสถาบันอาหารที่มาจัดร่วมกัน ปรากฏว่าขายวันแรกอ่ะได้600แก้ว
โอ้โฮ 600แก้ว
<chuckles> ใช่แก้วละ20 บาท12,000 อันนั้นคือวันแรก
อืม วันเดียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่วันเดียวช่วงเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นเราถึงรู้ว่าเรามาจับจุดแค่นิดเดียวเนี่ยมันสามารถจะขยายผลและสร้างรายได้ได้ อันนั้นคือจุดเริ่มต้น
ชักชาชักเรามากินชาชักกินให้มันคึกคักชักร้อนอร่อยดี ชักชาชักกับขนมโรตีเรามากินทุกทีก็มี
สาขาแรกเราที่ไหนคะ
สาขาแรกตอนนั้นเปิดที่บิ๊กซีมีนบุรี
เป็นยังไงคะที่นั่นตอบรับกับเรายังไงบ้าง
ตอบรับดีครับเพราะว่าวันแรกก็ขายวันละ4-5 พันตลอด
อะฮะ
ทุกวันขายได้ทุกวัน นะฮะ
อะไรมันคือจุดที่ทำให้คนมาสนใจทั้งที่เรายังเป็นเจ้าใหม่อยู่ล่ะคะ
คือความแตกต่างชาชัก ทางมาเลจริงๆกับชาชักที่เรา apply มาเป็นของฮัดช่า
อือฮึ
มันต่างกันที่ตรงที่ว่าชาของเราเนี่ยจะหอมและคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
ค่ะ
และแถมอีกว่าในชาเนี่ยจะเป็นพวกชาประเภทอโรมา
อือฮึ
ซึ่งคนส่วนใหญ่กลัวว่าทานชาแล้วจะนอนไม่หลับ
อะฮะ
แต่อันนี้ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ทานแล้วนอนหลับสบายดีเหมือนเดิม
อืม
อันนี้คือแตกต่างที่ลูกค้าเราอธิบายให้ลูกค้าฟัง
อะฮะ
ลูกค้าก็รับได้
ค่ะ
ก็เลยลอง
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบรนด์ด้วยไหม
ก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเอาสูตรเข้าไปก่อน หน้าร้าน
อะฮะ
สาขาแรกเนี่ยหน้าตาร้านจะไม่เหมือนที่นี่จะธรรมดาดูบ้านๆเลย
ค่ะ อะฮะ
เออ เพียงแค่ว่า คอนเซปต์ผมเนี่ยต้องการให้คนติดใจในรสชาติของชา
อือฮึ
แล้วก็มาสร้างภาพลักษณ์ของร้านให้ดูดีขึ้น
อ
ดีกว่าที่เราจะไปทำร้านสวยๆแล้วรสชาติไม่อร่อยมันกลับกัน
ืม อะฮะ
เราทำให้รสชาติอร่อยคนถูกใจ
พีระมิดกลับด้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
กลับด้านออกมาอย่างนั้น
อ๋อ
พอลูกค้าติดใจในรสชาติปุ๊บเนี่ยหน้าตาร้านเนี่ยเขาไม่สนใจ แต่หลังจากที่หน้าตาร้านเราเนี่ยไม่ค่อยสวยเราก็มาพัฒนาให้มันดูดีขึ้น
อืม ค่ะ
คนก็จะติดอยู่2อย่างว่าติดรสชาติติดหน้าตาร้านคราวนี้เราก็ขายได้แล้วนั่นคือการที่มาของการสร้างแบรนด์ต่อ
อะฮะ
เหนื่อยมาจากไหนมีอะไรไม่สบายใจ มันอุดมันตันข้างในไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายทำใจให้มันโล่งๆให้โปร่งๆปล่อยวางเอาไว้ ไปถือให้หนักทำไมวางเอาไว้ก็ไม่
เราวางธีมของแบรนด์ฮัดช่าชาชักไว้ยังไงบ้างคะ
ก็คือปัจจุบันเนี่ยเราทำเนี่ยในกลุ่มของชาชักก่อนเครื่องดื่มที่เป็นนม
อะฮะ
หลังจากนั้นก็ขยายเป็นเครื่องดื่มที่เป็นพวก น้ำผึ้งเป็นสมุนไพร
อือฮึ อะฮะ
นะฮะแล้วก็เป็นพวกชาทางไต้หวันมาละ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเทรนด์ของมันก็เราจะวางจุดไว้หลายๆ point เพื่อค่อยๆเก็บกลุ่มลูกค้าเพราะเราต้อง
ค่ะ
ตัวผมเองต้องเข้าใจก่อนว่าชาชักเราไม่ใช่ original
อือฮึ
เราต้องพยายามทำคำว่าชาชักมาเป็นของฮัดช่า
อะฮะ
แล้วก็เอกลักษณ์ของฮัดช่าคือคุณหลากหลาย
อ๋อมีหลายสูตรที่แปลกใหม่ปัจจุบันเขาบอกว่ามีกว่า40
มีหลายสูตรใช่ 40 เช่นชาชักทั่วไปก็มีแค่ชาชักนมก็คือชาชักอย่างเงี้ยเราอย่างที่เราเห็นชาชักบวกกาแฟชาชักบวกโกโก้ชาชักบวกชาเขียว
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
นะฮะมันก็เป็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ซึ่งร้านอื่นไม่ทำ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ทำชาชักที่เป็นน้ำผึ้ง
อือฮึ
เป็นชาชักน้ำผึ้งชาชัก เป็นกาแฟน้ำผึ้งโกโก้น้ำผึ้งซึ่งคนอื่นก็ไม่ทำ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะเราจะต้องหาจุดยืนของเราใหม่โดยการที่ว่า พยายามสร้างเมนู
อือฮึ
ความแปลก แล้วก็รสชาติ ที่ดีแล้วก็มีคุณสมบัติมีคุณประโยชน์ด้วยน้ำผึ้งใช่ไหมถ้าบางคนเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่บอกว่ากลัวอ้วน
ค่ะ
เอานมออกมาเอานมข้นหวานออกมาใส่น้ำผึ้งแทนไหม
อะฮะ อ๋อ
เห็นไหม ความหวานได้เหมือนกัน
ค่ะ
ความกลิ่นหอมก็ได้มากกว่านม
อะฮะ
รสชาติก็ยังเป็นชาเพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ทุกข้อได้หมด
อืม ค่ะแล้วสำหรับแนวคิดล่ะคะในการที่จะสรรสร้างสูตรใหม่ๆแบบเนี้ยเราก็เหมือนกับเชฟเหมือนกัน
เหมือนเชฟคล้ายๆคล้ายๆ
แล้วเราคิดยังไงคะว่าสมมุติว่าอย่างเช่นเรามองสมุนไพรเขาบอกมีตัวใหม่เป็นน้ำอะไรนะคะ
จาก ก็เป็นดอกคำฝอย
อะฮะ
ใบหม่อน
อืม
เจียวผู้หลานอูหลง
วิธีการเลือกวัตถุดิบเหล่านี้ว่าเราควรจะเอาอันนี้มา match กับตัวนี้เราคิดยังไงคะ
อ๋อ ก็คือส่วนใหญ่เราจะดูสมุนไพรส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเอามาทำเนี่ยส่วนใหญ่ดูคุณประโยชน์ก่อน
ค่ะ อือฮึ
ประโยชน์อันสมุนไพรอันนี้ทำอะไรใช้อะไรได้บ้าง อย่างเช่นเห็ดหลินจือน้ำผึ้ง
ค่ะ
เห็ดหลินจือจะช่วยในเรื่องของการสารต้านมะเร็ง
อือฮึ
แล้วก็เรื่องโรคหัวใจนะฮะบำรุงหัวใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยิบสมุนไพรที่มีประโยชน์ เอาคุณสมบัติเขามาตีแผ่ก่อน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เอาความอร่อยใส่ลงไปโดยการใส่น้ำผึ้งเมนูส่วนใหญ่เราจะใส่น้ำผึ้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากที่จะหยิบสมุนไพรตัวไหนๆตัวต่างๆ
อืม
ชนิดต่างๆมาลงทำมาบวกกับน้ำผึ้งมันก็ไปหมดทุกอย่าง
อ๋อ อะฮะ
อ่า
ก็แปลว่าถ้าคุณผู้ชมที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารอยู่เนี่ยก็คือคุณอย่าหยุดนิ่ง
อืม ใช่ครับ
พยายามหาอะไรแปลกๆใหม่ๆ
คิดนอกกรอบ
ชอบ ใช่ไหมคะชอบคำหนึ่งมากคุณณัฐพงศ์บอกว่าเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำ
ใช่ อืม
น้ำนี่คือสามารถเอามา mix and match ได้ตลอดเวลาจนกลายเป็นสิ่งใหม่ๆแต่ต้องตอบโจทย์ลูกค้าด้วยปัจจุบันเรื่องของ
ใช่ใช่
healthy มาแรง
อาใช่ครับ
จับจุดสมุนไพรแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยชอบมาก
ใช่ครับ
ผู้ชายก็เริ่มหันมา
เริ่ม ลูกค้าผู้ชายเยอะนะครับทาน
ค่ะ
ตะไคร้น้ำผึ้งทำไมต้องทานตะไคร้เราก็บอกว่าหลังจากที่คุณทานข้าวแล้วทานน้ำตะไคร้เนี่ยมันช่วยย่อย
อา ค่ะ อือฮึ อ๋อ
อาลูกค้าก็บอกโอเคอย่างงี้ก็รับได้น้ำผึ้งก็มีคุณสมบัติที่ให้ความหวานบางคนกลัวเบาหวานแต่น้ำผึ้งเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวซึ่งสามารถจะดูดซึมได้
อือฮึ ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ คุณสมบัติคุณประโยชน์ healthy มาก่อน
รักเธอมาก็นานอยู่ด้วยกันก็นานแสนนาน ไม่เคยนึกรำคาญลิ้นกับฟันกันบ้างเลยเหรอ
วิธีการบริหารงานที่แนนมองเห็นอย่างหนึ่งก็คืออยากถามมากๆว่าเรามีอยู่หลายสาขาแต่เราเป็นเจ้าของเพียงคนเดียวเนี่ยวิธีการดูแลให้ครบทุกสาขาโดยที่ป้องกันลูกน้องโกงเนี่ยจะทำยังไงคะ
อืม อาอ๋อโอเค คือแต่ละที่อย่างนี้6สาขาที่มีอยู่เนี่ย
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็คือว่าอันดับแรกถ้าเราคิดว่าเรากลัวพนักงานไม่ซื่อสัตย์
อะฮะ
เราต้องพยายามคิดว่าทำอย่างไรให้เขาซื่อสัตย์
อะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมองต่อไปว่าการที่เขาไม่ซื่อสัตย์แสดงว่าปากท้องเขาไม่อิ่ม ถ้าปากท้องเขาไม่อิ่มเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มคิดทางลบแล้ว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไปแก้โจทย์โดยการที่ว่าทำให้ปากท้องเขาอิ่มพอปากท้องเขาอิ่มใช่พอปากท้องเขาอิ่มปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่คิดนอกกรอบแล้ว
แก้ที่ต้นเหตุ อะฮะ
อาใช่ไหม คือคุณมีคุณพนักงานคนหนึ่งมีความสามารถเท่านี้อายุงานเท่านี้ควรจะได้รับเท่านี้
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
จำนวนเงินสมมุติว่า250บาทในการเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดคุณทำมากขึ้นคุณได้300บาทคุณมีค่าเดินทางมีค่าที่พักมีคอมมิชชันเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดก็คือการทำให้ลูกน้องอิ่ม
ค่ะ อะฮะ อ
ถ้าลูกืน้องอิ่มปุ๊บเขาก็จะไม่คิดพวกนี้เราก็มาบอกกับเขาสอนเขาไปอีกทีว่า
ม
ถ้าเกิดคุณอิ่มแล้วคุณซื่อสัตย์กับเราแล้วคุณก็จะได้อะไรที่ก้าวหน้าขึ้น เพราะฉะนั้นลูกน้องก็จะไม่มีคิดแบบนอกลู่นอกทาง
นะคะ นะคะ
นะ
ก็รายการธุรกิจต้องขอถามตรงๆว่าอย่างวิธีการบริหารลูกน้องเนี่ยเรื่องของปากท้องสำคัญ
ใช่
เราให้เรื่องของเงินเดือนสำหรับแต่ละท่านเนี่ยเท่าไหร่คะ
โดยเฉลี่ยประมาณ9,000 บาท
9,000 บาทก็ถือว่าสูงในตลาดอยู่เหมือนกัน
เงินเดือน ใช่ครับสูง
นี่คือยังไม่รวมกับ
Incentive แล้วก็ค่ารถ ค่าที่พัก โดยเบ็ดเสร็จแล้วโดยเฉลี่ยแล้วจะประมาณ10,000 1,000 ถึง 13,000 บาท ต่อคน
ควรจะทำไงคะเวลาที่เราทำธุรกิจคือควรจะมานั่งคิดไหมคะว่าเราได้กำไรเดือนละเท่าไหร่ให้ลูกน้องเท่าไหร่หรือว่าเราควรจะให้ตามมาตรฐานแบบไหน
อ๋อ อันดับแรกเวลาทำธุรกิจแต่ละสาขาผมเนี่ย
ค่ะ
กำไรมาเท่าไหร่เราคิดก่อนว่าเราแบ่งสรรปันส่วนโดยการที่ลูกน้องมาก่อน
อะฮะ
ถ้าลูกน้องมาก่อนแต่ถ้าเราลูกน้องมาก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจะบิดพลิ้วอะไรกับเราแต่ถ้าเราคิดว่าสาขานี้เรากำไรเยอะเราจะเอาเยอะลูกน้องเอาเศษเงินไปเดี๋ยวก็ไปไม่รอดสาขานี้เพราะฉะนั้นเราหยิบมาบุคลากรที่มาอยู่แต่ละที่ของเราหนึ่งก็คือว่าเขาต้องรับลูกค้าได้มนุษยสัมพันธ์ดีฝีมือดีใส่ใจในหน้าที่สูตรต้องเป๊ะที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปกดเขาเรื่องที่มัน
อือฮึ ค่ะ อะฮะ อะฮะ ค่ะ
เซนซิทีฟกับเขามากเรื่องปากท้องเขาเนี่ย
อือฮึ
เขาก็จะอยู่ไม่ได้เขาก็จะคิดอย่างอื่นแทน
ค่ะ
ไม่สนใจในสูตรไม่สนใจการบริการไม่สนใจร้านค้าร้านค้าสกปรก
อือฮึ
ร้านเราขายเครื่องดื่มต้องสะอาด
อือฮึ
ต้องดูดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพวกนี้เขาปากท้องไม่อิ่มเขาคิดไม่ได้หรอกเขาต้องทำได้ก่อน
อือฮึ นะคะ
เจอหน้ากันทุกวันเราควรหมั่นปรึกษาหารือเพราะชีวิตนั้นคือชาชัก ชักชักก็อยากจะกินชาชักชวนเธอไปกินชาชักกินให้มันคึกคักชักร้อน